พ่อเลี่ยมครับต้นมะค่าโมงที่ใหญ่ที่สุดในสวนออนซอนอยู่ตรงไหนครับ
อยู่แปลงที่สองเนี่ยออนซอนสอง
อยู่ออนซอนสองใช่ไหมครับ
ต้องต้องเดินเข้าไปใน มันก็จะผ่านพวกป่าไม้แมกไม้หลายๆชนิด
โอเค
เดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูหน่อยครับ ถือโอกาสพา ท่านผู้ชม ชมสวนออนซอนสองไปในตัว
ออนซอนสองก็มีโรงเผาถ่านด้วยนะ
อ่ามีโรงเผาถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ
โรงเผาถ่าน
เดินผ่านโรงเผาถ่าน
พักการใช้สักพักหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้กิ่งไม้มันเยอะขึ้นหน่อย
ใครมาตัดไม้ไผ่เนี่ย
แถวนี้แล้ว
โอ้ต้นไม้โตหมดแล้วนะพ่อ
เห็นไหมเคียน
อันนี้ตะเคียนทอง
ผมมีตะเคียนยางนา
ออนซอนสองนี่ก็เริ่มปลูกในปีสองห้าห้าศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ เนี่ยประมาณนี้แหละ
ครับ
เนี่ยถวายถ้ามาแต่งกอก็
นี่หวายหวายขึ้นเองเนาะ
อืม
หวายไม่ได้ปลูก
เนี่ยนี้มันขาลิงหรือขา ขาแดง ขาลิงมั้ง
ขาลิง
น่าจะอยู่โซนนี้
จำได้ปะล่ะ
จำได้
โอ้ต้นไม้
ต้นไม้ก็เริ่มโตนะครับ
เจอกิ้งกือด้วยนะครับ
จะมีบาง อย่างที่มันตาย
ด้วย ยังไม่ตายนี่เพราะข้างล่างกำลังแตก
เด้เห็นน้ำหมาก นี่ที่พ่อเอามามาแซมไม้แดง
เจอเห็นน้ำหมาก
กระบอกก็เริ่มโตแล้วนะกระบอก
กระบอกยางนานี่ไงไม้แดงเนี่ย
ไม้แดงเห็นไหม
แดงนา
ไม้แดงชะลูดเลย
นะครับต้นมะค่าโมงใหญ่ที่สุดที่เราตามหาอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไง อยู่กลุ่มนี้มันจะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นั่นแหละ
ตลอด
โอ้เห็ด เนี่ยเห็ดแดง โซนนี้ลูก มะค่าโมงเห็นไหม
อืม
ค่าโมงมันก็ไม่ค่อยชะลูดนะมันก็ กลุ่ม โซนเนี้ย
อืม
โซนนี้ไปเนี้ย กอดมิดพอดี
โอ้กอดมิดพอดีนะปลูกปีห้าศูนย์
มิดพอดี อืม
สิบแปดปีมะค่าโมง ก็คือแถบนี้ก็จะเป็น
เนี่ยโซนเนี้ยลูก จากนู้นมาเลย
โซนโดน
นี่ก็จะเห็นมองเห็นไหม
ไปทางโน้นมีต้นใหญ่กว่านี้ไหมพ่อ
น่าจะน่าจะใหญ่น่าจะอยู่แถบนี้
ต้นนี้ใหญ่สุดแล้ว เพราะว่าไอ้ทางโน้นก็เห็นใหญ่ๆอยู่นะ
แต่ไม่ ไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ว่ามัน ลำมันยาวหน่อย ไหว
ทางต้นยมหอมอ่ะ
อืม ก็พอๆกันละ เล็กกว่าต้นนั้นอีก แต่มันมันสูงดีนะทางนี้นะ
อืมครับ นี่ก็ใช่นะพ่อนะ
ใช่เนี่ยกลุ่มนี้ทั้งหมดแหละ
มะค่าโมงนะ
มันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยต้นนี้น่าทำพันธุ์นะลูกเห็นไหม
เงาเงาก็สวย ต้นไหนครับ
เนี่ยต้นนี้มันสวยฟอร์มมันสวย
อืมต้นนี้สวยนะพ่อนะ
อันนี้ก็ใหญ่นะ
ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ประมาณนี้แหละ